สวัสดีค่ะนุ้ยมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ลาบไก่นะคะ มาเจอลาบไก่ยังมีกัน
วันนี้นุ้ยมาทำอะไรลาบไก่บ้านแซ่บๆนะคะ
ใส่อะไร ชอบพริกชอบเดียวค่ะใส่
ใส่พริกป่นลงไป
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะคะ นี่เราคั่วเองนะ คั่วเหลืองนะคะ หอมๆ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำปลา คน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 ก่อน ใส่อะไรอีก มะนาวบีบลงไปนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก เปรี้ยวน้อยใส่น้อย หอมรวมกับขิงสู้ชีวิต พูดผิดกับเขียงสู้ชีวิตนะคะ มาคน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  ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ เนี่ยอาจจะได้อร่อย ชิมรสเสร็จแล้วอร่อยมาก นี่กินกับผักนะคะ กินกับดอกข่า ดอกข่าหลังบ้านนะคะ ปลูกเอง